ดอกมันงามและกินได้ด้วย เนี่ยค่ะทุกคนแม่เพ็ญให้ดูนะคะ อันนี้ดอกดอกผักกุ่มนะคะเนี่ย เนี่ยแม่เพ็ญกะว่าจะเก็บสักหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมก่อน อันนี้ต้นใหญ่แม่เพ็ญเดินมาจากต้นโน้นต้นโน้นมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันต้นเล็กต้นเดียว อันนี้ผักกุ่มทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย มันยังยังคือใบมันยังไม่ออก แล้วดอกมันจะออกก่อนหนาตึ๊บเลย มันกำลังจะบานกำลังกินดีเลยค่ะ ถ่ายให้ชมก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะ ดอกไม้ป่านะคะ ดอกไม้ป่าที่กินได้ สวยด้วยนะ ถ่ายย้อนแสงมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ มันจะอยู่ข้างทางด้วยนะ เกรงใจคนนอร์เวย์อยู่นะ เพราะว่าดอกไม้มันกำลังสวย แล้วเราก็มาเก็บคนไทยกินหมดนะคะ เนี่ย เอาไปดองนะคะ ทุกคนดอง ดองอร่อยมากเลย เดี๋ยวจะเก็บไปให้เพื่อนดองดีกว่า ดองให้กินเพราะว่าเขาทำอร่อย ส่วนแม่เป็นเป็นแผนกเก็บค่ะ เนี่ยแผนกเก็บ เยอะเลย มีแต่ดอกผักกุ่มนะคะ ทุกคนเนี่ย เนี่ยมันติดกับถนนก็จะเสียง มีเสียงคนวิ่งออกกำลังกายนะคะ อ่าเขาวิ่งออกกำลังกายกัน นี่เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเก็บสักหน่อยนะคะ เก็บเอาไปดองค่ะ เอาไปดอง เก็บสักหน่อย มือนี้ มือหนึ่งจับ มือหนึ่งเก็บ เพราะว่ามัน มันเวลาเก็บแล้วมันดิ้นนะ เนี่ย จะตั้งกล้องก็ ตั้งขากล้อง ก็เกรงใจคนนอร์เวย์ที่วิ่งไปวิ่งมา เนี่ยแม่เพ็ญก็จะจับ จับกิ่งเนี้ย แล้วก็ถ่ายนะคะเอ้ยเอ้ย ถ่ายให้ดูค่ะทุกคนนี่ เนี่ย ถ่ายให้ดูนี่นี่ ถ่ายให้ดู โอ้ย คนก็เดินไปเดินมาแม่เพ็ญก็เก็บไม่ถนัด เพราะว่ามันมันติดกับถนนไม่ใช่เลยหรอก ติดกับถนนเลยอะ มันเป็นต้นใหญ่นะ นี่ ดอกไม้ที่สวยงามแต่กินได้ เดี๋ยวจะไปให้เขาดองให้กินสักหน่อย ไปกินผักดองของเขาแล้วมันอร่อย เขาทำอร่อยมากเลย นะ เนี่ยกินได้นะทุกคน กินได้กินได้นี่ คนนอร์เวย์เขาไม่กินหรอก มีแต่คนไทยกิน เนี่ยค่ะทุกคน เกรงใจคน เกรงใจคนที่เดิน บางคนเขาก็ถามนะ เก็บผักข้างถนนอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ถามว่าเก็บไปทำไม เพราะว่าเขาไม่รู้จัก เขาไม่กิน <laughs> น่าเก็บมากเลยนะทุกคนเนี่ย เฮ้ย ช่อมันไม่ใหญ่นะ บางต้นนะช่อใหญ่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปป่าดีกว่าไปบนเขาหลังเขาอะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าบนภูเขาอะเขาไม่ อ่าไม่ไม่ว่าอยู่ในป่าอันนี้มันอยู่ข้างถนนอยู่ข้างทาง เป็นดอกไม้ประดับ แต่เราก็ไปกินเอา กินเข้าไป เกรงใจอยู่แต่ก็เก็บค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆชมด้วย งามมากเลยกินสดก็ได้นะแม่เพ็ญชอบ เก็บค่ะเก็บเก็บ ไม่เอาเยอะหรอกเอาพอดอง เพื่อนเขาก็ ชอบดอง ชอบดองผักป่า เมื่อวานไปกินกับเขาอะค่ะอร่อยมากๆเลย เนี่ยผัก ดองอร่อยนั่นเนี่ย ผักนี่แหละดองอร่อยเนี่ยอร่อยมากๆเลย อืมนี่งามมากเลยนะเพื่อนๆทุกคนเนี่ย อืม ขอสักหน่อยเถอะสักกะละมังนึง เพราะว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้มันมัน มันแก่ไวมากเลยนะผักป่าเนี่ย แก่ไวมากเลย คนก็เดินเดินไปเดินมาน่าเกรงใจ สวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะโอ้ ดอกมันงามและกินได้ด้วย หักไปทั้งกิ่งเนี่ย คนก็เดินจังไอ้คนเก็บก็ เกรงใจแต่ก็เก็บนะคะทุกคน ไม่เก็บมันก็ไม่ได้ เรามาแล้วตั้งใจมาเก็บผักนี่แหละค่ะ เนี่ยตั้งใจมาเก็บผักนี่แหละ เนี่ย มันดิ้นนะ มือหนึ่งก็จะต้องจับมือหนึ่งอ่ะ ต้องเด็ดแต่ทีนี้มัน มือหนึ่งถือกล้อง อือหือ ขึ้นเต็มเลยเนี่ย มีเพื่อนเก็บนะสนุกนะเนี่ย ได้พูดได้คุยนี่ กินดิบได้ด้วยนะ แม่เพ็ญกินอยู่ มันจะออกมันๆนะ อ่า มันจะออกมันๆ แต่ว่า อ่า ไม่แนะนำกินผักสด เพราะว่าท้องไม่เป็น อ่า มันยังไงเป็นกรด ท้องเป็นกรด โหบางคนนี่เขาปีนนะ เขาปีนเอาผักเนี่ย แต่ที่นอร์เวย์มันเยอะ ไม่ต้องปีนหรอก เพราะว่าต่ำๆนี่ยืนเก็บได้เลย มันเยอะอะค่ะ เนี่ย เนี่ยก็เก็บต่ำๆนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็ต่ำๆนะเนี่ย นี่เนี่ย เนี่ยต่ำๆเห็นไหม ไม่เป็นก็เดินมาก็เก็บเอา เนี่ย เก็บเอา มันดิ้น มันดิ้น เอา มันดิ้น เอ้า ร่วงด้วย เอ้ย คนเดินมาตลอดเลย เก็บค่ะ เก็บ เก็บมือเดียว แล้วก็มันก็ช้า รีบเก็บรีบไป เพราะว่า คนก็มาเดิน เนี่ย ขอหน่อยนะจ๊ะ ธรรมชาติ มันเป็นดอกไม้สาธารณะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันขย่มขย่มนะเนาะ เก็บไปมันก็ขย่มไป มันก็ เดี๋ยวตาลาย เก็บมือเดียวมันก็ไม่ง่ายนะ ใครว่าเก็บง่าย ยอดงามๆดอกงามๆเอามันสักหน่อย มันขย่ม นี่ เห็นไหม งามมากเลย เห็นไหม เห็นถนนไหมครับเพื่อนๆทุกคน ติดถนน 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 <laughs> เออ ไม่เกรงใจได้ไง เก็บผักติดถนนเลยอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นป่าดีกว่า รอบนี้เอาแค่นี้ พอแล้วแหละ แค่นี้ รอบนี้แค่นี้ ว่าจะเลิกเลิกไม่ได้ เดี๋ยวขออีกสักหน่อย เห็นคนเขาเดินผ่านไป พอแล้ว พอแล้ว